ค้าเรียกเองเป็นยำมาม่ายำรวมมิตรวุ้นเส้นอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ถ้าเป็นรวมมิตรก็จะมีขาไก่ก็มีนี่แล้วก็มีลูกชิ้นอันนี้เป็นลูกชิ้นปลาก็ขายก็แบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ
ทำไมมันเยอะขนาดนี้
ก็คือทุกอย่างที่อย่างที่เห็นนะครับมันเป็นจริงๆปีนี้ปีที่แปดแล้วนะไม่ผักใช่ไหมครับวุ้นเส้นรวมนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำที่นี่แล้วก็มาจากต่างจังหวัดที่เขามาตามที่ปักหมุดไว้อันนี้ก็หกสิบบาทครับมาม่ารวมมิตรยำเลยป่ะครับพวกนี้มันต้องเครื่องมันต้องมันไม่ถึงเครื่องมันก็ไม่อร่อย เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยคิดจะทำแบบนี้หรอกคือว่าแบบเราได้ของที่จะถูกมาแล้วก็ขายแค่นี้พอครับ
ไม่เยอะค่ะพอดีแล้วค่ะ หกสิบบาทจ้า
โอ้โห หกสิบมันใหญ่มากอ่ะมันเยอะมากคุ้มสุดๆ
โอ้ยกินกี่คนเนี่ย
ส่วนมากอะถ้าเวลาเนี้ยถ้าห้าโมงครึ่งเนี่ย ปกติอะคนจะโอ้โหเต็มแล้วครับ ขอบคุณครับพี่ เลือกได้ครับเอากระสุนก็ขาไก่เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
มา
กินหลายคน
ยำมาม่าใส่เนี่ยพี่อันนี้ใส่
ครัวลุงโหนกครับร้านอาหารครัวลุงโหนกครับผม เข้าจะเข้าเรื่อยๆครับ แต่ว่าวันนี้จะดูแบบว่าเงียบๆหน่อยเสาร์อาทิตย์นี่คืออันนี้คืออ่ะอันนี้คือเงียบแล้วครับ
ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเป็นแบบนี้
ปกปกติจะเยอะกว่านี้ ส่วนมากอะถ้าเวลาเนี้ยถ้าห้าโมงครึ่งเนี่ย ปกติอะคนจะโอ้โหเต็มแล้วครับ มาเรื่อยๆวันนี้ ป้ายอยู่ข้างบน
ไม่หนูพ่อค่ะ
ชื่อพ่อครับ ปีนี้ปีที่แปดแล้วนะฮะ
เมื่อก่อนเปิดในร้าน
เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยคิดจะทำแบบนี้หรอกคือว่าแบบจังว่าแล้วพี่เนาะเราได้ของที่จะถูกมาแล้วก็ขายแค่นี้พอครับ เพราะเมื่อก่อนก็ผมก็ขายอย่างนี้มาก่อนที่เขาจะมาถ่ายทำผมก็ขายดีอยู่แล้วขายดีอยู่
ค้าเรียกเองมันเป็นยำมาม่ายำรวมมิตรวุ้นเส้นอย่างเงี้ยค่ะถุงมันใหญ่
แต่เขาไปตั้งเองอันนี้ถ้าเป็นโรมิก็จะมีขาไก่ก็มีนี่แล้วก็มีลูกชิ้นอันนี้เป็นลูกชิ้นปลามันเป็นจริงๆอันนี้ของพี่เอายำมาเลยป่ะครับ
ยำเลยยำ
ยำเอาไปให้เขาเลย
โอเคครับตัวนี้จะเป็นพวกน้ำจิ้มยำรวมมิตรอันนี้จะเป็นพวกยำปูกับยำหอย ก็คือทุกอย่างที่อย่างที่เห็นนะครับก็ขายก็แบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ อันนี้ก็หกสิบบาทครับ
เอายำมาม่าค่ะ
ครับผมมาม่ารวมมิตรยำเลยป่ะครับ หนึ่งสองสาม
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นลูกชิ้นหมูมาม่ากับวุ้นเส้นเนี่ยผมจะใส่ให้ฟรีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นยำรวมมิตรคือลูกค้าที่ไม่เอาเส้นมันก็จะปกติ อันนี้คือผมใส่ให้ปกติอยู่แล้วผมไม่ได้ว่าราคาเพิ่มหรือไม่ นอกจากว่าลูกค้าเอาอีกก็เอาอีกก้อนหนึ่ง มันก็จะเป็นเจ็ดสิบบาทอันนี้มาม่าหกสิบเลือกได้ครับ
ไม่เยอะค่ะพอดีแล้วค่ะ ยุคประหยัดค่ะยุคเนี้ย
อัน
หกสิบบาทจ้า
โอ้โห หกสิบ
แล้วก็เพิ่มอันนั้นสามตัว
แปดคูณสิบสอง
ถุงแปดคูณสิบสอง
ถ้าเป็นตีนไก่ล้วนมันจะแปดสิบบาทครับสามห้าสามตัวร้อยครับ ล้วนร้อยนี่ครับ
ร้อยเดียวเหรอ โอ้ยกินกี่คนเนี่ย
สองแปด ร้อยยำปู ไม่ผักใช่ไหมครับ วุ้นเส้นรวมนะ ครับ เมื่อกี้เอาอะไรนะพี่
มา
มาม่า
อะไร มาม่านะ
ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นคนที่นี่ก็เยอะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำที่นี่ทั้งนั้นแล้วก็มาจากต่างจังหวัดที่เขามาตามที่ปักหมุดไว้ก็มีมาจากปราจีนมาจากสระแก้วมาจากอะไรเยอะอยู่ครับก็จากนครปฐมจากปริมณฑลในกรุงเทพไปเยอะครับเดี๋ยวซื้อทุกวันคนนี้มาทุกวันมาทุกวัน แล้วก็จะมีข้างในละแวกนี้ก็มีตัวเมืองตัวเมืองก็เยอะครับแล้วก็ต่างอำเภอก็มาเยอะ ครับผมสักครู่นะครับ ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ
เนี่ยค่ะตรงฮอนด้าค่ะ
เข้ามาในเมืองลงสะพานปรีดีมาเลี้ยวซ้ายตรงข้ามศูนย์รถฮอนด้าจอพูนเพิ่มครับเปิดบ่ายสามโมงครึ่งครับปิดสามทุ่มครึ่งทุกวันครับถ้าบางวันถ้ามีลูกค้าอยู่ก็ถึงสี่ทุ่มครัวลุงโหนกครับร้านอาหารครัวลุงโหนกครับผม
ก็ว่าใจว่ามัน มันบิ๊กมันใหญ่มากอ่ะมันเยอะมาก